ห้า ประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ นะคะ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะ แต่มันมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ จนพี่การจะต้องมาทำคลิปนี้เพื่อมาสรุปให้พวกเราฟังนะคะ ใครอยากรู้เรื่องนี้นะประโยชน์ของการอดอาหารนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ ตามไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะ วันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวม ห้า ประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ นะคะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราเนี่ยมากๆเลยนะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะจะไม่รู้ถึงประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ ส่วนใหญ่แล้วเราจะมองว่าการทำ ไอ เอฟ คือการทำเพื่อที่จะลดความอ้วนนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีประโยชน์มากกว่าการลดความอ้วนแบบเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ก็เลยสรุปแบบว่าประโยชน์สำคัญสำคัญนะคะของการทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting นะคะมาให้พวกเราเนี่ยได้รู้กันนะคะ อันดับแรกเลยมารู้จักกับการทำ ไอ เอฟ ก่อนนะคะ การทำ ไอ เอฟ หรือ Intermittent Fasting เนี่ยก็คือการเว้นช่วงของการอดแล้วก็การรับประทานอาหารนะคะ ก็คือมีช่วงอดที่เยอะขึ้นนะคะ จากปกติที่เราเนี่ยทานอาหารวันละสามมื้อ สี่มื้อ ห้ามื้อนะ แล้วแต่บางคนนะคะ ทานมากทานน้อยต่างกันนะ แต่มาตรฐานคือส่วนใหญ่แล้วจะทานกันอยู่ที่สามมื้อ ซึ่งมีระยะเวลาของการอดเนี่ยแค่ไม่กี่ชั่วโมงแค่นั้นเองนะคะ แต่ในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ เนี่ยเราจะมีช่วงอดที่มันยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างเช่นการทำ ไอ เอฟ สิบหกแปด นะคะ ก็คือมีช่วงของการอดอาหารเนี่ยสิบหก ชั่วโมง และมีช่วงที่สามารถทานอาหารได้คือ แปด ชั่วโมงนะคะ อาจจะเป็นช่วงไหนก็ได้นะคะ คุณทานอะไรก็ได้ แต่จะต้องมีช่วงที่อดอาหารเนี่ยสิบหก ชั่วโมงนะคะ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำแบบนี้นะคะ อาจจะเป็น สิบหก แปด สิบสอง สิบสอง หรือบางคนเนี่ยทำ ไอ เอฟ แบบ ยี่สิบสี่ อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากการที่เราเนี่ยมีช่วงอดอาหารที่มันยาวมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งพี่การได้สรุปมานะ ห้า ข้อที่สำคัญเรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือช่วยลดภาวะดื้อต่ออินซูลินนะคะ ทำให้เบาหวานเนี่ยอาการดีขึ้นนะคะ ใครที่อยู่ในช่วงของการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด มีปัญหาเรื่องเบาหวาน มียาฉีด มียากินอยู่นะคะ การทำ ไอ เอฟ จะทำให้เราสามารถที่จะลดยาที่ใช้ลดระดับน้ำตาลในเลือดได้นะคะ อันนี้จะช่วยทำให้อาการของโรคเบาหวานเนี่ยดีขึ้นนะคะ และถ้าสมมติว่าเราสามารถที่จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหรือว่าควบคุมเบาหวานให้ดีขึ้นได้เนี่ย สิ่งต่างๆมันจะดีไปด้วยกันหลายๆอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดต่างๆนะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาต โรคไตวาย ไตเสื่อม โรคที่เกี่ยวกับระบบหัวใจแล้วก็หลอดเลือดทุกอย่างเนี่ยจะลดความเสี่ยงลงได้มากๆเลย ถ้าคุณคุมเบาหวานได้ด้วยการทำ ไอ เอฟ นะคะ และประโยชน์อันที่สองของการทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็คือจะสามารถช่วยพวกเราในเรื่องของการลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลงมาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอเลสเตอรอลรวมนะคะ แอล ดี แอล ไตรกลีเซอไรด์นะคะ ซึ่งเมื่อไหร่ที่ระดับคอเลสเตอรอลอยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะ เราจะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ไตวายไตเสื่อมได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นการทำ ไอ เอฟ ประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ประโยชน์อันที่สามของการทำ ไอ เอฟ นะคะก็คือช่วยในเรื่องของการลดความดันนะคะใครที่ทำ ไอ เอฟ นะอาจจะสัปดาห์ละสักประมาณ สามถึงสี่ วันอะไรอย่างนี้นะคะก็จะทำให้ระดับความดันในเลือดของเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติมากยิ่งขึ้นนะคะใครที่เทคยาความดันอยู่ก็อาจจะสามารถที่จะลดยาลงมาได้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสามารถลดความดันให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้นะคะความเสี่ยงของการเกิดไตวายไตเสื่อมความเสี่ยงที่อาจจะต้องฟอกเลือดลดลงตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะและมาถึงประโยชน์อันที่สี่นะคะก็คือถ้าเราทำ ไอ เอฟ บ่อยๆเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบของร่างกายนะคะเวลาที่เรามีปัญหาในเรื่องของการอักเสบทั่วร่างกายไม่ว่าจะเป็นการอักเสบของหลอดเลือดอันนี้จะเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเส้นเลือดอุดตันนะคะการอักเสบของบริเวณต่างๆอวัยวะต่างๆของร่างกายก็จะทำให้เกิดการติดเชื้อเกิดโรคต่างๆในร่างกายขึ้นมาได้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราทำ ไอ เอฟ นะเราจะสามารถลดการอักเสบต่างๆภายในร่างกายของเราลงมาได้นะคะและประโยชน์อันสุดท้ายอันที่ห้านะคะก็คือในเรื่องของการเพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยทำ ไอ เอฟ บ่อยๆนะคะเราจะสามารถเพิ่มโกรทฮอร์โมนได้มากกว่าเดิมถึง สามถึงห้า เท่าเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเจ้าโกรทฮอร์โมนเนี่ยสำคัญมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์นะคะทำให้เราเนี่ยไม่แก่เร็วนะและก็ที่สำคัญก็คือเป็นฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเซลล์ต่างๆนะคะเวลาที่เซลล์ตรงไหนที่แบบว่ามีการสึกหรอมีการใช้งานเยอะเกินไปหรืออะไรอย่างนี้นะก็จะมีเจ้าโกรทฮอร์โมนนี้ไปซ่อมแซมส่วนตรงนี้นะให้เซลล์เนี่ยกลับมาทำงานได้ดีเหมือนเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้โดยรวมแล้วร่างกายของเราเนี่ยก็จะแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับห้าประโยชน์หลักสำคัญสำคัญของการทำ ไอ เอฟ หรือว่าการอดอาหารในช่วงเวลาที่ยาวขึ้นนะคะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วกระบวนการเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะก็คือโดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราเนี่ยจะใช้น้ำตาลเนี่ยมาเป็นพลังงานให้กับร่างกายนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรามีช่วงอดอาหารที่ยาวนานขึ้นเนี่ยร่างกายไม่มีน้ำตาลหรือว่าไม่ได้รับน้ำตาลจากอาหารเข้าไปเนี่ยเขาก็จะไปเผาผลาญพลังงานไขมันที่ตับนะคะหรือว่าไกลโคเจนที่ตับนะจากนั้นก็คือไปเผาผลาญพลังงานจากไขมันที่อยู่บริเวณหน้าท้องต้นขาต้นแขนของเรานะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเนี่ยหุ่นดีมากยิ่งขึ้นนะคะพี่การอยากจะเพิ่มเติมข้อสำคัญอีกนิดนึงนะคะของการทำ ไอ เอฟ นะคะก็คือมันจะไปช่วยเร่งปฏิกิริยาออโทฟาจีนะคะก็คือการกำจัดเซลล์เก่าที่ไม่แข็งแรงเนี่ยออกไปจากร่างกายนะคะเหลือแต่เซลล์ที่สมบูรณ์แข็งแรงและทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพนะคะซึ่งเจ้าเซลล์เหล่านี้เนี่ยถ้าหากว่าเขาแข็งแรงเต็มที่เนี่ยเขาจะสามารถที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะสร้างพลังงานต่างๆได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าใครที่สามารถทำได้นะคะในเรื่องของการทำ ไอ เอฟ นะเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยพี่การอยากแนะนำนะคะอาจจะเริ่มต้นที่ สิบหกแปด นะอันนี้เนี่ยคือถือว่าทำง่ายมากๆเลยนะคะลองดูนะคะเลือกระยะเวลาของการอดอาหารให้มันยาวนานมากยิ่งขึ้นนะคะติดต่อกัน สิบหก ชั่วโมงและมีระยะเวลาที่สามารถทานอาหารได้ แปด ชั่วโมงนะคะห้าสิ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะเดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะว่ามันมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งช่วยลดอาการดื้อต่ออินซูลินนะคะเบาหวานดีขึ้นนะ สอง ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดได้นะคะ ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคเส้นเลือดอุดตันต่างๆนะคะ สาม ช่วยลดความดันนะคะ เมื่อลดความดันได้นะ ความเสี่ยงของการเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตไตวายไตเสื่อมจะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันที่สี่ ลดการอักเสบของเซลล์นะคะ อันนี้ก็ลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะผิดปกติของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดได้นะคะ และสุดท้ายอันที่ห้า เพิ่มโกรทฮอร์โมนนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเลย ฮอร์โมนแห่งความอ่อนเยาว์อ่อนวัยนะคะ ไม่แก่ง่ายไม่แก่เร็ว และที่สำคัญก็คือซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ด้วยนะคะ ประโยชน์ล้นเหลือจริงๆ ลองไปทำกันดูนะคะ ทุกคน ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ